เอาตึกไหนอะตึกไหนอะตึกไหนอะเอาตึกนี้แม่งเลย
แมงลบโปลิเฮ้ยมันมีคนโดดทับคนนึงไอ้นี่เอาชีวิตมาทิ้งไอ้มัมมี่
กูเต็มเลยเชี่ย
I got supplies.
เหลืองเนี่ยมึงตายซะ ไม่ยิงมัน
เอาเพื่อน เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยดิวด้วย
แรงก่อนใช้ลูกตา
I got supplies.
เฮ้ยเฮียข้างบนเหลือตัวเดียวข้างบนเหลือตัวเดียว
แต่สับทราบ
ไหนวะพี่
กำลังขึ้นไปช่วยแป๊บนึง
กูเอง
มึงโผล่สิ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
กูมาแล้วเพื่อน
เพื่อนเพื่อนนะครับ
น้อยหนึ่ง
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
สองตัวข้างบนอะ เออเอาดิ
มีคนอยู่ใต้ตึกมีคนอยู่ใต้ตึก
เบียร์กูมา
มาดิ
เอาปันไดไปทางไหน
มันอยู่ไหนชั้นสองอะ เออชั้นสอง
ไม่รู้ ชั้นสามน็อกอีก
หน้ากูหมดหมดหมดตีนี้หมดตีนี้หมด
ไอ้ตีนี้ตายสามนะ
สวยสวยสวย <laughs> คู่หูดิวเบียร์แล้วเหรอ
ดิวเบียร์แล้วพี่ เฮ้ยข้างล่าง
แล้วเรากำลังจะมา
เฮ้ยตึกกูมีคน ตึกกูมีคนนึง
พี่
ตึกมันมีคนหนึ่งเหรอ
เอามาดิ
ใช่
โอ้ย มึงออกทำไมอ่ะ
บนหัวบนหัว
ไปดิชุบหน่อย
ตัวเดียวป่ะเอิญ
ดิ
ทุบอะไร
ข้างบนอ่ะ
อยู่คนละที่กับมึง
กูอยู่ตึกเดียวกับมึงเนี่ยกูลงไปช่วยมึงเนี่ย
ไปนึงมีคนอยู่บนหัวกู
ช่วยด้วยพี่ดิว
ตึงพยายามอยู่มันโดดปะ
แป๊บนึง มันโดดมันโดดมันโดด
มันโดดมันโดดมันโดดมันเข้าชั้นสอง
Watch out!
หายละ หายปะ
ไหนวะชั้นสอง
อยู่หน้ากูเนี่ย
ดีชุบหน่อยดิกูอยู่นี่นี่กระโดดลงมาชั้นหนึ่งแล้ว
น็อกน็อกน็อก
มียาปะขอยาหน่อย
น็อกอีกพี่เดียว
ไม่มี
สวย
มีน้ำเนี่ยอันเดียว
อีกตัวหนึ่งใครซ้ำไปแล้ว พี่ดิวซ้ำเหรอ
ไม่ทำ ไอ้ที่มันมียาวะขอยาหน่อย
มึงตายยังตึกมึงตายยัง
หมดแล้วตึกกูหมดแล้ว
ยังอยู่ข้างบน
แล้วตึกพี่ดีแล้ว
อ่ะไม่ ไปไหนใจเย็นดิเพื่อนอยู่อีกฝั่งนึงอ๋ออยู่ใกล้เรา มันวิ่งไปชุบ ไปมันสามตัวตรงเนี้ยตรงเนี้ย
Watch out!
เอาดี
ไปไอ้ดิไป ไป มึงเจอแมลงวันโถมไง
กูเดินมาชิดอยู่ไอ้เสียงหน้ากูสองตัว
อยู่ในห้องน้ำมั้ง
ซ้ายหน้ากู
มันมีด้านนอกรั้ว
หลังกำแพงมันไปหลังกำแพงแล้ว นอกรั้ว
ด้านนอกน็อกด้านนอกน็อก
มาไอเบียร์มาไอเบียร์มากูหน่อย
อยู่หน้ากูเนี่ยสองตัวอีกตัวนึงมีตัวนึง
น็อกหนึ่งด้านนอก
นอกรั้วสองตัวนอกรั้วสองตัว
หลังกำแพงน็อก
มีอีกตัวนึง
เอา
กำแพงตาย
กูติดอะไรเนี่ย
กูโดดกูโดดเอากูโดดเอา
โหไอ้เฮียมึงอามาหิตเกินมึงลากพี่กูเลยเหรอ
โว้ ย
เหมือนซ้ำไอสัตว์
พี่
อยู่
ลาก
ดิวขอโทษ
กันสาม
กูแบบ
พี่ถ้าหัวผมไปติดเสาไฟมันตายไปแล้ว
อยู่กันสามคนปล่อยซ้ำพี่ดิวได้ไงวะโอ้
ไม่กูวิ่งไปแล้วหัว
โหแล้วกูนั่งเครื่องบินสปริงเลยสัตว์
ข้างนอก
กูมันติดอะไรไม่รู้อะ
เหี้ยแม่งซ้ำพี่ดิวยับเลยอ่ะ
ติดอ๋อติดกระจกรถเออกูนึกออกแล้วหัวกูติดกระจกรถ
ผมเพศสัตว์
ให้กูเราต้องเอารถไปฆ่าไอ้เคียนู่นวะ
จะในเมืองให้หมดก่อนไหม
เออเคลียร์ในเมือง
ทำให้
ข้ามปะมึงข้ามไปเอิญ
แป๊บนึงรอพี่ดิวก่อนดีกว่ามั้ง เฮ้ยมีคนโดดล้มลงตรงนี้
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปอยู่กับกู
เบียร์
นี่ไม่ไหวกูหรอกกูบอกแค่นั้น
สวย โดดผิดชีวิตเปลี่ยนแม่งยังไม่ทันเล่นตีถึงพื้นได้อยู่ประมาณ3 วินี้
โอ้ยเฮียกูโดนแล้วสัตว์โดนยิงแล้ว
ขวาวะเอิญ อุ้ยเชี่ยโดนไกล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 เอิญไม่ไหวเพื่อนไม่ไหวเพื่อน ไปแล้วไปไปไป
เออวิ่งเข้ามา รอชุบอยู่
เอาตรงนี้ได้เอิญชิดนี่ได้เหรอ
แป๊บนึงทำยาอยู่
อุ้ยโอ้โหเหี้ย
อืม
มีบ้านขวาอีกโอ้
อืม วิ่งแบบนี้ไง
นายไม่เคยรอและนายก็ไม่เคยฟังกูบอกว่ากูปั๊มยาอยู่
ไม่ ไม่กูคิดว่ามีตัวไกลไงไอ้เชี่ย เก่งแค่ดักแหละกูบอกแค่นั้นน่ะ
ทำไมมันเป็นเด็กขี้แค้นกันจังวะ
ใจเย็นเด้อ
มึงไม่ได้เก่งหรอกมึงเก่งแค่ดักกูกูก็ไม่รู้มึงหรอก
จริงจริงมึงพูดอีกก็ถูกอีก
ถ้าเพื่อนกูไม่กระชากคอกูไว้นะกูไปฆ่ามึงแล้วกูบอกแค่นั้นแหละ
จริงไอเบียร์พูดถูกไอ้เหี้ยข้างหน้ามีรถขับอยู่
คนดูบอกว่า
เอาดิฆ่ามัน
เฮ้ย
เอาไปเลย
ดิ
เจอแล้ว
ได้ไปได้ไป
เฮ้ยหัวแตกแล้ว
โอ้ย
ยิงกันหน่อยดิ
เข้าดูเม็ดเข้าดูเม็ดเจ็บจัดเจ็บจัดร้องดิร้องดิร้อง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหัวตัวตัวแล้ว
สิ กำลังจะร้องแล้ว พี่ เนี่ย โคตรตึงอ่ะ
เออ
สวย
โคตรตึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยขับแบบยาฮูเดี๋ยวสมองให้ไป ไง ไอ้เหี้ยนี่บอกเลยว่าชะตาจิ๋มขาด
เป็นแผนใช่ปะมาเอาตรงนี้เพื่อเก็บของ
จริง
ใช่ใช่
จริง
เหี้ยแผนล้ำว่ะ
ถ้าเพื่อนกูไม่มีของเดี๋ยวแบบว่าอารมณ์ร้อนไง ไปไล่ฆ่าเขาอย่างเดียว
มาไอสัตว์ กูบอกเลยกูเก็บของแต่งโกงด้วยไอ้เหี้ยตีเนี้ย เจอกู ไม่ว่าใครก็ได้หมด
ตีแม่งฟูชิบหาย แต่เจอพี่ดิวกูขับตามอ่ะเอาดิ
จริงแล้วที่เราคือ ธรรมดาดิกูตามผู้หญิงกูตามอย่างนี้แหละ
แต่ส่วนมากตามไม่ทันนะ
ตามสุดแค่นั้นนะ แต่ว่าเขามีผัวนะบอกทีหลัง
อุ้ยจี๊ดเลยวะเราหลังแตกเลย
นี่ใจเย็นเด้อ
เขา
คือมึงไม่ปลอบ
เดี๋ยวเขาไป
มีเจ้าของแล้ว
พี่กูเลยคือมึงสนแค่ล้อรถใช่ไหมล่ะ
หาใหม่
พี่กูจะร้องไห้อยู่เนี่ย
บอกไว้ไงบอกไว้ไง
โอเคเฮ้ยไอ้ด
ไอ้มีรถ
เอ้ย
อป
มีรถอยู่ข้างหน้า
เก็บรถเปลี่ยนไปรถครับ
โอเคครับน้องชายพี่
เหมือนบ้านระเบียงมีคนนะบ้านระเบียงเมืองน้ำมีคนบ้านระเบียงเมืองน้ำมีคน
ปะ
พี่เห็นได้ไงวะไอ้เหี้ยโปแล้ว
เห็นอยู่ข้างบนหัวน่ะเห็นไหมน่ะ
น็อกโอ้พี่ดีมันโคตรลาดเลยเหี้ยยิงหัวตัว ไปพี่ดีไปปิดมัน เฮ้ยพี่ดีมัน
เฮ้ยมันโดนซ้ำมันโดนซ้ำ
โดนซ้ำมันโดนซ้ำ
เฮ้ยมันไอ้เหี้ยไปโดนซ้ำไอ้สัตว์
มันจะโดนลัดจริง มันจะโดนลัดจริงพี่ดี
เฮ้ยเป็นอะไรเลยเบียร์
จิบผายคนขับรถกูสวย
น้องอีกหนึ่งเบียร์ชั้นสามตัวนึง
มีอีกตัวหนึ่ง ดัดฟ้า ชั้นสองมันดักวะ กูบอกเลยมึงตายแน่เพื่อน
โอ้โหไฟทุกห้องเลยเหรอ
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ไม่ไฟโดนตัวเองตายปะวะ
อุ๊ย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  เออมันไฟโดนตัวเองน็อกไอ้เหี้ย
ชั้นสองคนนึง
เฮ้ยมีรถ
แล้วกูก็เนตโดนตัวเอง
อย่าปาอย่าปานี่นะ
มี
กูขึ้นมาแล้วนะปาไปห้องอื่น
เฮ้ยมันมา
ปาเนตนะปาเนตปาเนตปาเนตห้องชั้นสอง
หลังกูมีตัวหนึ่งอะ
ไหนวะชั้นสอง
รู้ว่ากูปา
อยู่ไหนวะ
เอ้า
ไปอ่ะ
ทำไมกูฆ่า9 คิวกูไปฆ่ามาตอนไหน โหดอยู่กันนี่
เพื่อนมันชุบกันหมดเลยเหรอวะ
หลังกูมา
ตอนที่เรามามีคนนะ
โอเคพี่เฮ้ยฝั่งนี้มีคนอะ
อะไรพี่
พี่ดิวยืนเอางั้นเลยเหรอซัดงั้นเลยเหรอ
เฮียไม่ตายได้ยังไงเจ็บ
ไอเอิญระวังนะอยู่ข้างบนอ่ะ
สวยพี่ พี่ดิวปาเนี่ยไปอยู่พี่ใจเย็น
ไม่มันกลับไปบ้านลงรถแล้ว
โอเค
ก็คือกูหนึ่งเมื่อกี้กูหนึ่งคำสี่อ่ะ
โอ้โหพี่มันโคตรโหดเลยวะ
เบอร์พี่
ไม่งั้นแตกหมดแล้วพวกผมอะ
มันถึงขั้นกลัวจนต้องวิ่งกลับบ้านเลยเหรอ
เออมันแบบมันจะถอยเหรอเฮียที่นี่คมที่นี่คมก็ไปเลย
ก่อนจริง
ใช่เหรอ แต่มันมีในเมืองอยู่ตัวหนึ่งพี่ดิวระวังในเมืองนะ
เออ
รู้มือกันอยู่ตัวตึงไง
เฮ้ยฝั่งนี้มีตัวหนึ่งนะเว้ยระวังนะเว้ยมาเหลืองกูอะ กูบอกเลยอาจจะตายโดยไม่รู้ตัว เฮ้ยอยู่ในบ้านพี่ดิว ชั้นสามเหรอพี่ดิว
ไอ้เหี้ยไม่กลัวโดนมาร์กเหลืองยิงกันเลยเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> เรียบ
น็อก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 แล้ว
ไม่น็อกแล้ว
โอเค
เพื่อนเราก็น็อกไอ้สัตว์
พี่กลัวน็อกแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ย
ชุบพี่กูหน่อย
พี่เดียวพี่เดียวอย่าหันตูดไปทางนั้นดิ
<laughs> ขอโทษ
มันไม่โผล่เลยว่ะไอ้เหี้ยมุมกูเกือบฟรีอะ
สัตว์มีอะไรเยอะ
น็อกอีก
สวยเพื่อน
น้องอีกหนึ่งไปดิวิ่งเลยตอนเนี้ย
สวยน็อกสอง น้องกู
วิ่งก็แย่ไม่วิ่งครับต้องใจเย็นครับ
เดินไปเลย มันโดดลงมาคนนึง
เรามาชุบเพื่อนเลย กูชนหน้านะเว้ยให้มึงเห็น
เออกูล็อกให้อยู่เอิญกูล็อกซ้ายอยู่
น็อกน็อกน็อก
น็อกสาม
ชั้นสามน็อกชั้นสามน็อก
เออลงรถตัวหนึ่งเพื่อน
อยู่
ลงรถ
กำเนิดกำเนิดกำเนิด
กูล็อกให้อยู่
เดี๋ยวดึงรอ
มันออกมายิงมึงไม่ได้เพื่อนกูบอกแค่นั้นแหละ เจ็บมากแล้วเอิญ
เจ็บแล้วกูเดินนะ
เออเดินเลยกูล็อกให้อยู่ ตาย
หมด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 
เหลือมาร์กเหลืองอะ เฮ้ยมาร์คเหลืองมันกลับมายิงกันอีกแล้ว
ที่วันนี้พวกเราเป็น
ไปเข่าโพกันอยู่กลางวงเลย
เขาเปลี่ยนก่อนในแอดดับอะ
airdrop นะพี่
เฮ้ยมีคนขับรถเอิญไล่ซ้าย
เออเขาเปลี่ยนก่อน
Watch out!
เจกูเจกู
ไล่รอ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  buggy มันไม่ไหวกับเราหรอกรถเราใหญ่กว่า มึง bump แม่งเลยเพื่อน บัมผิดกฎปะเนี่ย
อุ้ยเฮียปืน ดีสัตว์
Watch out!
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
มันมีสอง
ขอ
ตัวมีสองตัว
เอาเลยพี่เอาเลย
เฮียห้านัดนี่แหละสัตว์บอกแล้ว
เออไล่ไปเพื่อน
ห้านัดห้าศพอะ
กูบอกเลยแค่มึงไล่ถึงเอิญเพื่อน
จริง ขอเน้นๆตอนมันน็อก
ไม่เอาแบบนี้
พี่ยิงรถอ่ะสองนัดระเบิด
จัดได้น้องชาย จัดไป
ไปไหนแล้ว
ขับขวามันขับขวาเข้าโพเข้าโพ
นี่ขับวนอยู่
เฮ้ยขโมยขโมยแล้ว
น็อกหนึ่งแล้วเพื่อนไป
นี่ไง
เดี๋ยว มันจอดพี่
จะมาไหวกับเราได้ไงวะ
แล้วกูชน
มีเพื่อนมันอีกปะ
กรีดเลย
มันตายเลยมันตายเลย
ไม่ตาย
อ๋อน็อกเหรอ
ไม่ตายเนาะดูยังไง
เพื่อนมันไปไหนเนี่ย
เฮียค่ะ
เราบนเขานะ
ฝ่ายคนอ่านฟีดกูท้อเลยวะ ไปเลยเพื่อน
บ่นเงียบพี่เขาบ่นเงียบ
มันขับมาจากทางขวากูว่ามันน่าจะมาจากทางลูนวะ
เฮ้ยบ้านนี้
Marked a location.
มีรถจอดในบ้านนะ
เปิดน็อกปะ
ไปดิไปดิไปดิชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จสี่
โอเค
ล้อหน่อยเอ้ยไม่ต้องล็อกชนเลย
แค่มึงบอก
ร้อนเลยล็อกอยู่ล็อกอยู่มีรถดาเซียจอดอยู่
กูตึงไง
แค่มึงขับแล้วกูได้บายแค่นั้นนะเพื่อน
ระวังโกดังนะเว้ย
เงียบกิ๊บไอ้เหี้ย
เนียนปะวะ
เฮ้ยเหมือนบ้านซ้ายมีหลุดไหวเอิญ มีเสียงหลุดบ้านซ้าย
เสียงหลุดนะ เช็คบ้านนี้ก่อนนะ
พี่ไปชนไหม
กูเนี่ยก่อน
ช่วยเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวแม่งตาย
ชนเลย
เสียงหลุดบ้านซ้าย
ถึงเชื่อมั่นในสไนของพี่ดีอยู่แค่นั้นแหละ
ไอเบียร์ปลาห้องน้ำเล็กนี้กูปลาห้องโถงให้
กูปาห้องน้ำเล็กไปแล้ว เด็กลุง กูดักบันไดวะ
เฮ้ยเฮียทุ่งทุ่งทุ่งพี่ตรงทุ่งเลย
เอิญอยู่ห้องขวา สองตัวเอิญ
ทุ่งตาย
เฮ้ยเฮียของจริงตายเลย
หน้ากูสองตัว เจ็บคู่อ่ะเอิญกูอ่ะ
ออกนอกบ้านคนหนึ่ง
กับกูตัวหนึ่งเอิญ ชั้นสองมาดิ
ชั้นสองคนหนึ่ง
มาดิ
ชั้นสองออกไปทางซ้ายเจอเลย
อย่าลาก เอาอย่างเดียว
สวยเพื่อน
เออ
เชี่ยเราแม่งตึงว่ะ บอกแล้วกลิ่นความกลัวแม่งลอยมาใช่
ไอ้มาแล้วดิ ใจความจริงแล้วนี่เหลือสี่ตัวเอง เจอแมลงวันตัวตึง
น่าจะเป็นตี้เดียวกับปักกี้อ่ะโอ้ยเฮ้ยมันหมดเลยสัตว์
ฮึบ ฮึบ
โหน้ำมันกูหมด สิ้น ใครเนี่ยอะ
เฮ้ยใครเน็ตวะ
ไม่รู้พี่
เจอแล้วเอ้ยมาชิดโบสถ์
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่หลัง
ตอนปิ้ง
อ่า
หินอยู่หลัง
เนิน
Marked a location.
หินตรงนี้
กี่คนกี่คนกี่คน
คนเดียวคนเดียว
เห็นตัวเดียว
ไหนวะเนี่ย
เดินตรงที่มาร์คเว้ย
เนินข้างหน้ากว่า
นั่นแหละต้องหินนั่นแหละ
น็อก
น็อกนะ
สวยครับพี่
Watch out!
เพื่อนอยู่ในโพลหรือเปล่า
หินนี้คนนึงนะ
ตรงไหนบ้านเหรอ
เอาละ
ไม่ใช่หินพี่ดีแม่งมาผิด
อยู่ในโพลหรือเปล่า
น่าจะแหละโพมันวิ่งมาจากโพ บ้านระเบียงบ้านระเบียง
ไม่เป็นไหนวะ
Watch out!
ระเบียงไหน
ระเบียงเนี้ยที่มาร์ค
เบียงขวา ดูชั้นสองให้อยู่
อยู่นี่ละอยู่นี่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 อยู่
Marked a location.
วิ่งไปด้านหลังเหรอพี่
บ้านเล็ก เอออยู่ในบ้านสีน้ำตาลอ่ะ
น้ำตาลห้องน้ำมันนะพี่
Marked a location.
เออ
ไฟนะงั้นอะ ยังไม่ไฟละ
เออหมด ไปสองตัวเฮียไก่แล้วเว้ย
โคตรโหดโคตรอันตราย
เฮียเสียงแม่งร้องมาจากไกลเลยพี่
พี่เดียวดูบ้านระเบียงนี้หน่อยพี่
แบบ
ไอ้ยเบียร์ดูเหมือนเห็นนะไม่ชัวร์
กุ๊ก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 เลย
อันนี้คือไก่บ้านมึงร้องอย่างนี้เหรอ
เสียง ใช่กุ๊ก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 
ปัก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 เนี่ย
เอ้ยเหมือนว่ะพี่ดิว
เฮ้ย
หมายถึงเหมือนไก่
ไอ้เฮียนี่
จะหมิ่นพี่กูอีกแล้ว
ไม่ก็แค่บอกว่าเสียงเหมือน
ตาย
เออมาดิ
นี่ไงเป็นไงล่ะ
พี่กูม
ของจริงปะล่ะ
เฮ้ยมาเล่น
า บาเลตอะ
โคตรจัดนะครับ
มายืนกินน้ำก็โดนกูดิแค่นั้นน่ะ
เชี่ยจั
ไอ้เฮียพวกยืนกินน้ำชิวเลย
บบาเลตอย่างนี้คิดว่าสไนโนหนึ่ง
ทำไมที่
จริงครับจริงครับ
ยิงไปสับปืนไปนะครับเนี่ย
ไอ้เชี่ย ถ้าสมัยพี่ผมเกิดนะมิกกี้พีพีไม่ได้เกิดแค่นั้นเนี่ย
จริงครับจริงครับ
กี้คือปลายแถว
จริงครับจริงครับ
จริงครับผม
ไอ้ตรงสโมกขึ้นนี่คืออะไร
อืมมีสโมกมีสโมกหน้ากู
วะ น้องมันสั่นกลัวดิขออย่าบาเลตไปเก็บมันแล้วกัน
หน้ากูหน้ากูตัวเดียวตัวท้ายละ
เอากระทะปลามันดิพี่
ไป
พี่เรียกกระทะปลามันดิ
ไอ้นี่อาราปามันดี้อย่าไปยิงมัน
โอ้โหยศแม่ปรับเป็นซิงเกิลในสัตว์
สวยครับใน
โอเค
กลัวจะเอา
ที่สุด
โอเคสัตว์ยาฮู
กระทะซะหน่อยไอ้เหี้ยโดนเขาฆ่าตาย
สมควรน็อกไอ้เหี้ย
สภาพ
ยาฮู
ในที่สุด ไอ MVP ครับเนี่ย
ในที่สุดเราก็กินไก่แล้วครับ ในที่สุดเราก็กินไก่
แรงเพิ่มโคตรเยอะ
โอ้
แมลงวันกำจัดสี่หรือญาติ
แม่ง เชี่ยแมลงวันกำจัดสี่ตายเยี่ยวฉายาเชี่ยอะไรเต็มเหมือนผู้กวาดล้าง
ตาบอดอะไปแรงวันเราอะ
<laughs>
ตามันเขียวปัด เชี่ยลิซ่า MVP เชี่ยโคตรกาก
เอาค่ะ
MVP ได้ไงวะ